ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารีวิวนะคะการร้อยไหมก้างปลาเพื่อที่จะแก้แก้มห้อยตรงจุดนี้นะคะเดี๋ยวดูเลยนะคะว่าน่าจะยกขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมคะแก้มที่ห้อยหายไปแล้วนะคะ คนไข้เห็นกระจกแล้วนะคะหน้ายกขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะดึงฝั่งนี้ขึ้นตามนะคะเดี๋ยวเราจะดึงฝั่งนี้ขึ้นตามนะคะ ตอนนี้นะคะคนไข้เห็นในกระจกนะคะว่าหน้าตอนนี้นะคะเรียวขึ้นเลยนะคะแก้มที่ห้อยเหมือนอมบ๊วยหายไปแล้วนะคะเรายกแก้มที่ห้อยขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็หน้าก็เรียวสวยเข้ารูปนะคะคนไข้เห็นในกระจกนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือผลที่ได้คือพอใจมากจากแก้มที่ห้อยแบบเพื่อนถามตลอดว่าอมอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากวันนี้มาก็แบบเห็นผลทันทีเลย ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆมาที่นี่นะคะคือถ้าไปที่อื่นอาจจะเสียใจได้คือแบบถ้าไปที่อื่นอาจจะเสียใจได้นะคะ แนะนำให้มาที่นี่ค่ะกับคุณหมอนุ่นค่ะ